เปิด ปล่อยตัวออกมาแล้วยก3ครับ มาดูครับเทพเทวราชนั่งขยับเร็วขึ้นกว่าเดิม มีเข้าไปในแล้วขวา ขณะที่น้องแชมป์คล้องเอาไว้ เด้งตี เอาแล้วรุ่นพี่ลุยแหลกแล้ว รุ่นพี่เดินขยับพื้นที่เข้ามาเอาแล้วแม่ต้องบอกว่ากระดูกครับ ศอกขวามาเอาซ้ายคืนทีบ เอาแล้วครับเดือดแล้วครับแม่ศึกดาวรุ่งเบญจลักษณ์บวกงานบุญประจำปีครับ นี่วงในพยายามขวางครับน้องแชมป์ ศอกซ้ายไปทีหนึ่ง นี่ขวางคืนเอาแข้งซ้ายน้องแชมป์ เทพเทวราชเดินเอาหลวงศอก เสียบซ้ายเอาขวาขึ้นมาเด้งโซ่ดู แต่ละเข่านี่สะอึกสะอื้นอยู่ เอาแล้วไม่เกมเข่าล้วนๆแล้วโอ้ยของจริงไหมเห็นแล้วซอ เอาละครับนี่ ไม่อย่าหดอย่าเหี่ยวครับเพิ่งจะขึ้นชกประเทศ อย่าให้จังอย่าให้เสียโอกาส ได้จังหวะแกเทเลย โอ้ยแม่ต้องบอกว่าศึกนี้ครับ การประสานคู่มวยเลยสอสุขสภา ต้องบอกว่าเดิมพันสนั่นทั้งคืนครับ แก้วหูจะแตกแล้วเสียงเชียร์ตอนนี้ อึ้งไปหมดเลยครับ โอ้ยเทพเทวราชอ้าว เฮ้ เอาละครับ สองกับเข่าเทพเทวราช ตี โอ้ยดูครับคู่นี้ น้องแชมป์ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง เดี๋ยวเกมจะหยุดชะงักไม่ดีนะครับพี่เลี้ยง ขยับต่อครับเทพเทวราช พักสักครู่พักสักครู่ เทพเทวราชนี่ต้องติดตัวตลอดนะครับยกนี้ ยกที่สี่ยกทำคะแนน
เอาละไม่
แดงเนี่ยถือว่าไม่ต้องทิ้งโอ้โห แม่ต้องบอกว่าหงายเงิบครับท่านี้เอาซ้ายมาอีก หมัดคืนครับเทพเทวราช
เอาแล้วครับ
นี่ สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพศัตรู เทพเทวราชเดินคล้องมา โอ้ นี่ครับต้องบอกว่า เก่งแล้วต้องรอด้วยครับน้ำใจครับแหมน้องแชมป์นี่ก็ถือ้ว่าไม่ซ้ำครับ
โอ
ว่าจะออกอาวุธสักหน่อยลื่นก่อนครับเดินต่อครับเทพเทวราช โอ้ศอกมามีหมัดมีศอกมาบวกแล้วครับ60,000ครับอยู่ฝั่งไหนครับดูเทพเทวราชนี่เกมของเขาอยู่ที่ในนะครับ พยายามจะเดินในคล้องตี โอ้นี่ครับเกมของเทพเทวราช
เอาละ
โอ้ถีบซ้ายครับน้องแชมป์ดักด้วยศอก เด้งขวาเทพเทวราช
เอาละ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อย่ายุบอย่าช็อกนะน้องแชมป์ มวยไทยนอกจากอาวุธแล้วยังมีเหลี่ยมมีทรงนะพี่อุทิศนะ มีองค์ประกอบเยอะว่างั้นเถอะ เอาครับเทพเทวราชลุยต่อแล้ว อย่าหมดนะอย่าหมดเอา เอาแล้วโดนเหมือนกันครับน้องแชมป์
กันไปแล้วครับพี่อุทิศ
โอ้ น้องแชมป์น้องแชมป์มายังไง โอ้นี่ครับมวยวันนี้ โอ้แข้ง
โอ้
เข้าซ้ายขึ้นขวาขึ้น
เอา
เอาละครับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ โอ้ เอาละครับเทพเทวราชเข้าเกียร์เดินหน้า เข้าซ้ายมาเอาล็อกในตีนี่ครับลูกถนัดของเทพเทวราช นี่ครับนี่ครับ ซอยแล้วซอยแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าห้าดาวไปแล้วคู่นี้พี่อุทิศโอ้ย
เอาละครับ
ช่วยดูเดือดอยู่ไหนช่วยดูเดือดมีไหม หมวดมีไม่มาวันนี้เอา เอา เอาละครับ เอาละครับรวบได้แล้ว ตามหาผู้ชนะกันต่อไป เอาละครับติดเบรกเอาไว้ครับน้องแชมป์ เทพเทวราชไม่สนใจครับเดินขวาตีอย่างเดียว นอกไม่สนขอชนด้วยใน โอ้ยแม่ซ้ายสูงเอาเสียหลักครับเทพเทวราชโอ้มันลื่นหน่อยครับไม้งามเยอะนะครับตรงมุม ต้องใช้ถาดรองด้วยนะครับ เอา60,000 60,000ไม่ใช่10,000นะไม่ใช่ครับ60,000 10,000นี่แหลมทองการแพทย์ไปแล้ว โอ้โห คู่นี้ ลุ้นได้ตลอดเลยครับ ทุกวินาทีมีความหมายครับ เกมยก5ยกสุดท้ายครับ ดูว่าจะอยู่เป็นจรักหรือว่าจะไปวารินครับ ตอนนี้ก็น้องแชมป์พยายามหันมาเล่นนอกตลอดครับ เกือบไปแล้วป๋ากุหลาบขาวแข้งเมื่อสักครู่ แม่ดีที่เป็นนักมวยเก่า หัวศอกครับ เอาละครับเอายังอยู่ได้ไม่อยู่ใน เข้าใน เอา เฮ้ โอ้ต้องบอกว่ามันจริงๆคู่นี้ครับ ไม่ยอมไม่ยอมอาจจะมีภาคสองอะไรแบบนี้ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆ
โอ้ได้เลือดครับเทพเทวราช
รอผลอย่างเป็นทางการจากอาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ ที่ชัยนรงค์ใจตรงครับ ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ ที่อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์บุตร ชูมือให้กับ น้องแชมป์โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยา โอ้วันนี้เทพเทวราชก็ถือว่าสู้ใจขาดดิ้นเลยครับทำดีที่สุดแล้วครับ
โอ้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ
โอ้